โอเค สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับนนท์ alonza ครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง YouTube Alonza Thailand ครับ แล้วก็วันนี้อีกหนึ่ง อี พี นะครับ เรามาบุกร้านเด็ดร้านดังนะครับ วันนี้เราอยู่ในสายสวยงามมากดีกว่านะครับ แล้วก็ผมอยู่ถนนอินธรรมรักษ์นะครับ นี่นี่นี่อยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับ บอกให้เลยว่าร้านนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของแต่งรถ Big Scooter นะครับ นี่เลย xmax สามร้อย นะครับ foza สามร้อย นะครับ หรือพวก pcx N มง nmax นะครับ หรือรถ ซี บี ซี บี อะไรทำได้หมดนะครับ ที่นี่เลยนะครับ นี่เลย เราอยู่ที่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ร้านพี่ตูนสุทธิสารนะครับ บอกกันเลยว่านี่ปากซอยอินทรรักษ์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเดินทัวร์ร้านของพี่เขาแล้วก็ไปเจอตัวจริงเสียงจริงของพี่ตูนของเขานะครับ ว่าที่ร้านเขาอ่ะมีของแต่งอะไรบ้างแล้วก็วันนี้ทำอะไรบ้างนะครับเนาะไปนะครับสโลแกนงบมาปัญหาหมดนะครับ จัดไป โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ยอดครบ หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่นะ ผมเหมือนเดิม แจกรถสกูตเตอร์นะครับ สี่ คันนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็แคปรูปมานะครับ เอาไว้ไปแปะบนบน Facebook ของเราไว้นะครับ เดี๋ยวครบ หนึ่งแสนเมื่อไหร่ผมวันนั้นนะครับ ผมจะไลฟ์เองเลย แล้วก็เขียนรายชื่อทุกคนที่ในคอมเมนต์มาสุ่มแจกรถให้เลย สี่ คันนะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย โคตรเท่นะให้บอกแล้วโคตรเท่นะพี่ตูนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับนี่คือเจ้าของร้านพี่ตูนสุทธิสารนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกไว้ว่าจัดจ้านในย่านนี้นะฮะอะไรที่สโลแกนพี่
เงินมาปัญหาหมด
เงินมาปัญหาหมดนี่
เงินหมดปัญหาก็มา
ใช้ใช้ได้จริงนะครับโอเคครับพี่ตูนที่ร้านพี่ตูนเนี่ยทำรถเกี่ยวพวกอะไรบ้างครับ แต่งแนวอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ๆเป็นชูโรงที่ร้านทุกวันนี้ก็จะเป็นพวก X-Max Forza พี ซีเอ็กซ์
X-Max Forza นะครับ
ใช่
พวก X-Max Forza pcx ใช่ไหมครับ
ประมาณ ใช่ใช่ใช่
รถเล็กก็ทำด้วยใช่ไหมพี่
ทำครับทำครับ
ทำใช่ไหมเห็นพี่ตูนบอกว่าพี่ตูนมีทำรถแต่งออกโชว์อะไรนะโชว์งานมอเตอร์โชว์ได้ไหม
ก็มีมีมีทำมีทำใช่
มีใช่ไหมมีใช่ไหมอ๋อ
มีเข้าร่วมโครงการกับ Honda
อืม
Yamaha บ้างอะไรเงี้ย
นี่ครับก็วันนี้เราเป็นเกียรติยิ่งที่ได้มาบุกร้านอีกหนึ่งร้านดังนะในเรื่องของ Big Scooter เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ตูนเนี่ยพาเดินชมร้านแล้วก็ไปดูแนวทางการแต่งรถนะพี่นะว่า
อ่า ได้ครับผม
อ่าบางทีลูกค้าเนี่ยมีรถแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะแต่งสไตล์ไหนแนวไหนเนี่ยวันนี้พี่ตูนมีแนะนำไหม
มีครับผมมีครับผม
โอ้โหไปเลยครับ
ให้ให้ข้อมูลได้ครับผม
แต่งบงบน้อยๆก็ได้ใช่ไหม
ได้
คือไม่ต้องมีตังค์เยอะก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
ได้ไหม
มานั่งโม้เฉยๆก็ได้
ได้ใช่ไหมได้นะโอเคได้นะครับพี่ตูนบอกเราไปดูกันไปไป
ได้
คันนี้รถอะไรพี่
อันนี้เป็น Forza ตัวใหม่ครับ Forza สามห้าศูนย์
โซฟาหามาศูนย์ครับ
ใช่สุดฮิตสำหรับตอนนี้
อ๋อครับหลักๆเนี่ยถ้าเกิดผมมีรถสมมติผมผมเป็นตัวแทนของลูกค้าแล้วกันแล้วเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านแล้วกันถ้าเกิดซื้อรถมาปุ๊บ ป้ายแดงเลยแล้วขี่มาร้านพี่ปุ๊บเนี่ยพี่จะให้ทำอะไรก่อนดีแนะนำอะไรก่อนดีแต่งรถ
อย่างแรกอย่างแรกทำสีล้อก่อนเลยเพราะมันจะ
สี่ล้อกันเลยนะ
มันจะดูดูแปลกไปจากเดิมไง
อ๋อไม่เหมือนรถเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ให้เหมือนรถเดิมเพราะว่าใช้เงินน้อยที่สุดใช้
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมครับสี่ล้อ
ใช่ทำสีล้อก็สองพันห้าสามพันห้าก็สามารถทำได้แล้ว
อ๋อ อ๋อสีใช่ไหมครับ
ใส่ถ่วงเออใส่ถ่วงล้อให้เรียบร้อย
อืม
ก็แปลกไปจากเดิมแล้วแล้วนี่ก็อยู่ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าจะชอบเป็นสไตล์ไหนสไตล์สปอร์ตสไตล์ touring อะไรเงี้ยก็
อืมอย่างอย่างนี้คือสปอร์ตใช่ไหมพี่
อันนี้คือสปอร์ต
ใช่แล้วก็มีอะไรอีกครับ
สปอร์ตนี่คือจะไม่มีกระจกอ่ะดูง่ายๆคือสปอร์ตซิ่งจะไม่มีกระจกใช่แล้วก็จะเป็นพวกงาน
อ๋อนี่ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้
Kevlar
Kevlar ครับ
เอ่อทำให้รถมันดูมีมิติขึ้น
อืม
แล้วก็ระบบเบรกสำหรับรถซิ่งนี่ต้องเบรกดี
เบรกดีใช่ไหมครับ
ใช่
เบรกเบรกนี่เห็นบอกมีพี่ตูนมีทุกราคาเลยมีหลายเกรดเลยใช่ไหม
มีสู้ทุกเจ้าครับราคาเนี่ย
ทุกทุกเจ้าจะมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
มาเลยขอให้มาคุยกันใช่ไหมครับ
ขอให้มาคุยแค่นั้นเอง
อ่าโอเค
ถูกใจไม่เอากำไรก็ทำให้
นี่ไงเพื่อนๆดูนะครับนี่นะตัวจริงเสียงจริง
ใช่เพราะ ไม่มีหนี้แล้วตอนนี้
นี่
<laughs>
<laughs> สดสดครับว่าไงฮะนี่ฮะ
ไม่มีหนี้ไม่มีหนี้
เอางี้
ทำเท่าไหร่ก็ได้
มีงบเท่าไหร่มาคุยพี่ตูนนะครับกันเองเคลียร์กันเนี่ย
ใช่ขอให้ได้คุย
ใช่มาแล้วครับสไตล์นะครับในเมื่อคุณชอบแต่งรถเหมือนกันนะพี่ตูนก็
ใช่ชอบชอบครับเป็นคนเป็นคนชอบชอบแต่งรถมีมีสองสไตล์วัยรุ่นซิ่งก็จะเป็นแนวนี้
ออกความออกแนวทางให้ อ่าโอเค
ผู้ใหญ่แนว touring สายเที่ยวก็จะเป็นแนวนู้นอะไรเงี้ย
ได้ครบหมด โอเค อันนี้เป็นแนวซิ่งๆนะครับก็มีครบแล้วกันเบรกล้ออ่าเบรกล้อจานเบาะใช่ไหมโช้คใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีทุกอย่าง
โอเคโอเค
มีให้บริการทุกอย่าง
โอ้สุดยอดจริงผมลืม
ราคาราคานี้ไม่ต้องกลัวเลย
ราคาเป็นไงบ้าง
ราคาสู้ได้ทุกเจ้าในประเทศไทย
ทุกเจ้านี่ของแท้ของจริงที่นี่นะต้องมานะครับ
ใช่ คือว่าตอนนี้หลักๆเลยคอนเซ็ปต์นี้คือคอนเซ็ปต์ ไม่มีหนี้
ไม่มีนี่นะสโลแกนพี่อะไรนะพี่
ครับ เงินมาปัญหาหมด
เงินมาปัญหาหมด
ใช่เงินหมดปัญหาก็มา
เงินมาก็หาก็มานะนี่จำไว้นะฮะใช้คอนเทนต์นี่สดจริงนะครับนะครับโอเค
ใช่
เห็นว่าพี่ตูนเนี่ยตอนนี้มีโรงงานผลิตสินค้าของตัวเองด้วยใช่ไหมพี่ตอนนี้ทำอะไรครับทำเกี่ยวอะไร
มีครับผมมีครับผมเป็นเป็นโรงงานทำเหล็กครับทำพวก crash bar อย่างนี้ครับนี่ crash bar อย่างนี้
อ๋อมี crash bar เนี่ยนี่มาดูเพื่อนๆดู
ถ้าพูดตามภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเหล็กกันล้ม
อ่า crash bar แล้วกันเรียกเพราะ
เออพูดให้ดูมีราคาหน่อยเรียก crash bar crash bar เอ่อด้านหน้า
โอ้ อ๋ออันนี้
crash bar ด้านหลัง
อันนี้คืองานพี่ตูนเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับของพี่เองที่ทำแล้วก็เป็นคนออกแบบเองด้วย
เป็นของ พี่เองเลยใช่ไหม โหสุดยอดเนี่ยนี่
ที่สำคัญมันมีความสุขตรงที่ได้ออกแบบเอง
นี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ
ชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
ดีไซน์การแต่งรถ
จะไม่มีที่อื่นในประเทศไทยในโลกก็ว่าได้ไป
โอ้ เอาง่ายครับเป็น
คือว่าชอบอะไรก็จะสรรสร้างขึ้นมา
เป็นแบรนด์ของพี่ตูนเองแล้วก็
ใช่
คนไทยทำเองแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผลิตเองเลยครับใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีอะไรครับเห็นพี่ทำ เอ บี เอส เหรอ
งาน เอ บี เอส ก็เหมือนพวกเนี่ยครับ พวก
อ๋ออย่างนี้อ๋อ
เอ่อ
อันนี้
อย่างนี้
อ๋ออันนี้ก็พอซ่าสามร้อยใช่ไหมครับ
อันนี้สามห้าศูนย์สามห้าศูนย์ใช่
สามร้อยศูนย์กันใช่ไหมอ๋อนี่นี่นี่อ๋อที่พี่ตูนบอกเมื่อกี้ครับอันนี้คือแนวสปอร์ต
ใช่ ใช่เนี่ยสปอร์ต
อันนี้ที่เรากำลังถ่ายนี่คือเป็นแนว touring
แล้วก็เป็นพวก ที่นิยมสุดๆในตอนนี้ที่จำหน่ายขายดีคือพวกบังโคลนกันน้ำกระเด็น
อ๋อนี่พี่ทำทำเองด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ขึ้นแบบเอง
คือจากโรงงานไม่มีใช่ไหมครับ
ที่ร้านเป็นคนผลิตเองขายเอง
สุดครับอื
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
พี่ตูนครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทำไงครับเรา
เราก็มีขายออนไลน์อยู่แล้ว
ขายออนไลน์ใช่ไหมอ๋อซื้อออนไลน์ได้
ใช่ขายออนไลน์ในเพจ ขายออนไลน์ใน Shopee Lazada
มีด้วยโอ้โหนี่เข้าระบบเลยนะ
ใช่แล้ว
Shopee Lazada ก็ไปกดสั่งซื้อได้นะครับชื่อร้านตูนเลยนะโดยตรงไหม
ใช่ ใช่ชื่อร้านตูนก็มีมีหลายแบรนด์
ตูนสุทธิสาร ใช่ก็ลองพิมพ์ดูได้ไหม
เพราะว่าใช่
ถ้าเราพิมพ์ของแต่ง Forza X-Max ขึ้นเลยนะ
เห็นเห็นเป็นสินค้าแนวแนวนี้คือ
ของเราหมด
ของเราหมดเลย
อืมสดสดอ่าอันนี้ touring นะเพื่อนๆดูก็จะมีคือพี่ตูนก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอ่า crash bar ใช่ไหม
เขาเรียก อ่า crash bar
งาน เอ บี เอสพลาสติก Kevlar ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรนะนี่นี่ก็ทำด้วยใช่ไหม
งานเอ บี เอส พลาสติกใช่ งานไฟก็มีครับพวกไฟสปอตไลท์
ไฟก็มีนะ โอเคนะส่วนเรื่องราคายังไงเดี๋ยว เข้าไปถามในเพจเรานะมีจะมีแอดมินตอบนะครับ
ใช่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 ครับมีแอดมินตอบ
แต่ผมบอกว่าผมบอกว่าราคาที่นี่สมเหตุสมผลนะ ไม่ไม่ได้แพงเวอร์แล้วก็
ดูแลแล้วรับประกันลูกค้า
ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ไม่มีแบบปัดหนี
ไม่มีเงี้ย
ชิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่ดูแลตลอด
ไม่มีเงี้ยคือมาเลย ใช่ไหม
ใช่
สดจริงครับผู้ชายคนนี้เองป่ะครับบอกแล้วครับผมบอกให้ว่า
ทำ
นี่นะฮะร้านเขานี่ได้ข่าวว่าอนาคตอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วตอนนี้ที่ไม่พอให้อยู่แล้วครับเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยทั้งแถบเดี๋ยวผมจะให้กล้อง insert นะทั้งแถบไปถึงนู่นเลยนะครับเอาง่ายๆครับตึกนะฮะถ้าเขาเขาขายเขาก็ซื้อครับผมว่านะครับไปดูเลยเดี๋ยวผมพากล้องมาดูนะครับ
ตอนนี้มีทุนแล้วมีทุนแล้วพร้อม
เฮ้ยให้ทุนแล้วเอ้ยลืมบอกว่าพี่ตูนรับติดตั้งด้วย
ติดตั้งฟรีค่าแรงด้วย
โอ้โห
คือว่าค่าค่าแรงอ่ะเป็นคนรับผิดชอบให้ไม่เอาจากลูกค้า
ต้องมาต้องมา สดสดสดต้องมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแต่งของร้านพี่ตูนบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับพี่ตูน
ขั้นแรกก็นี่เลยครับ
โอ้โห
เป็นโช้ค วาย เอส ครับผมที่สินค้าสุดฮิต
เห็นบอกว่าเป็นสินค้ายอดขายดีใช่ไหม
เพราะที่ร้านก็เป็น dealer ของ วาย เอส อยู่ครับ
ราคามาตรฐาน
เป็น ราคาราคาตลาดทั่วไป
ราคาเข้าตลาดแถมติดตั้งฟรีโอ้โห
ใช่
ไม่มาได้ไง
รับประกันก็ เหมือนศูนย์เลย
โอ้โหสุดยอดครับมาดูข้างในดีกว่า
นะเข้ามาดูเลย
นี่เขาก็มีแอดมินนะคอยตอบด้วยนะครับนี่
ครับผมแล้วก็จะมีพวก
แชททั้งวัน
เอ่อ อาร์ ซี บี นี่ก็สินสินค้ายอดนิยม อาร์ ซี บี
อาร์ ซีบี
จาน
อาร์ ซีบีที่ขายอะไรพี่พวกเบรกอะ
จานเบรก พวกปั๊มเบรก
อ๋อนี่ไงพวกเบรก
ปั๊มเบรกราคามันไม่สูงนะ
โอ้ยสวยนะโอเคแล้วก็มีอันนี้มีจานเบรกใช่ไหม
รถใช้งานใช่ จานเบรกพวก X-Max Forza
คือมาต้องเปลี่ยนแน่นอน
แฟชั่นแฟชั่นอะไรเงี้ย
นะพวกนี้มันเบรกดีกว่าเดิมนะพี่
ระยะเบรกมันก็สั้นขึ้นเพราะมันโตกว่าเดิม
อ๋อจานมันโตกว่าเดิมอืม
ใช่แล้วก็จะมีงานสี
นี่ทำทำสีด้วยใช่ไหม
งานสีงานเบาะ ใช่ครับ
นี่ไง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 เฮ้ยแต่สีสวยนะ
งานสีงานเบาะ
ที่พี่บอกว่าเมื่อกี้ ช่างเมาสีใช่ไหม
นี่แหละ ช่างที่เมาสีนี่แหละ
อ๋อนี่ไงโหได้ทำสวยนะช่างคนนั้นเขาบอกว่าพี่ตูนไม่ธรรมดานะหวยได้ตัวมานะ
ใช่
ต้องแบบอะไร
ต้องเอาเหล้าเอาเหล้าไปหลอกมา
ไม่ใช่ต้องต้องข้ามข้ามน้ำข้ามทะเลไปเอามานะครับนี่ช่างสีระดับช่างสีในตำนานนะครับนี่ถ้าใครอยากให้เราเจาะลึกเรื่องสีก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็นี่หุ้ยมีครบเลยนะกระจงกระจกใช่ไหม
มีมีมีครับทุกอย่าง
โอ้โหดีของเอาเอาเป็นว่าใครขับรถรุ่นนี้ X-Max Forza เนี่ยมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
รถ รถส่วนใหญ่รถที่ไม่มีโซ่มีทุกทำทุกรุ่นเลย
โอ้ทำรู้เลยไหม
ใช่แต่เป็นโฉมโฉมใหม่ๆ
รถจักรยานทำไหม ทำไม่ได้มีโซ่
รถจักรยานใช้โซ่
โอ้โหตายแล้ว
เสียใจด้วยจริงๆ
เสียใจเลยอ่ะอันนี้พี่อะไรเมื่อกี้บอกไปโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวตู้นี้ก่อน โอ้โห
อันนี้ก็เป็นพวกระบบเบรก
ของมันต้องมีของมันต้องมีนี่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 เอาเป็นว่ามันต้องมีอ่ะนะต้องมีอ่ะโหเยอะอ่ะเยอะของแต่งเยอะมากเลยเดินเดินไม่ทั่วเลยนี่นี่สต็อกมีนะแอบดูคาร์บอนก็มีนะนี่นี่นี่คาร์บงคาร์บอน
ระบบระบบเบรกสากลสากลทั่วไป
โช้คแน่นๆเลยเลยดูโช้คแน่นๆเลยอุ้ยโทษ โช้คแน่นๆเลยนะครับ โอ้สุดๆจริงฮะ
สต็อกโช้ค วาย เอส นี่ประมาณแปดแสนบาท
สต็อกโช้คแปดแสนบาทบ้าไปแล้วครับถ้าไม่ขายดีคงไม่เยอะขนาดนี้นะครับ
อืม
โอเคตอนนี้ก็เป็นแผนกติดตั้งใช่ไหมจะมีช่างอะไรใช่ไหมครับเป็นเป็นจุดที่หนึ่งใช่ไหมเล็กๆน้อยๆติดตั้ง
ใช่ใช่ใช่ต้องติดตั้งใช่
งานไม่หนักมาก โอ้มีล้อแม็กก็มีอ๋อที่ที่พี่บอกพี่ทำเองใช่ไหม
ใช่อัน นี้พวก crash bar
crash bar แล้วก็นี่นี่งานพลาสติก
พวกนี้งานพวกงาน เอ บี เอส ฝาครอบหน้ากากอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนทรงใหม่อะไรเงี้ย
งานเบรกอ๋อโอ้ อ๋อทุกที่จะมีแอดมินคอยดูแลทุกคน
ครับ
คราวนี้เขาทำอะไรนะตอบแชทเหรอ
อันนี้คุยกับแฟนอยู่นี่คุยกับแฟนอยู่
คุยกับแฟน
<laughs>
เหลือสุดไม่สุดครับนี่ ทองคำแท้นะฮะนี่ทองแท้ทองแท้
สีน้ำยาสีน้ำยา
ทองแท้นะ
ทองคำเอาไปขายหมดแล้ว
นี่ <laughs> นี่ ถ้าลองเอาเข้าโรงจำนำนี่ครับ ผมบอกให้เลยเขาเข้าไม่ไล่ตีหัวออกมานะครับ อย่าไม่ต้องมาว่าผมนะครับนี่โหสวยสวยสวยครับนี่ก็ช่างติดตั้งนะครับนี่
อืม
นี่ก็อะไรพี่นี่ Forza ปะ
อันนี้ Forza สามห้าศูนย์
เห็นไหมครับนี่ Forza สามห้าศูนย์นะครับ
อันนี้ติดไฟสปอตไลท์
อ๋อนี่ไฟสปอตไลท์
ไฟที่ชานนท์ alonza เป็นคนสั่งเข้ามาให้
อ๋อที่พี่นนท์ alonza สั่งนำเข้ามาให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โหสุดพี่เขาบอกว่าสินค้าเขาดีนะครับอย่าลืมติดตามเขานะ Alonza Thailand นะครับ
นั่นล่ะ
นะไป นี่ไงที่กำลังบอกว่า ทุกชิ้นนี่เขาทำเองนะนี่ นี่ขึ้นสดจะดูนะครับปกตินี่ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้นะครับนี่
ใช่เพราะ
โอกาสยากนะนี่
ไอ้ถ้า ไปตัดเทียมแอบมันไม่ค่อยได้งานต้องมาให้เห็นเลย
อ๋ออย่างนี้เนี่ยอ่านี่นี่ทำให้ดูสดนี้นี่คือออเดอร์ของลูกค้านะครับ จริงๆก่อนที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยผมคิวนี่ยาวอย่างนี้นะ แต่ก็ดีลูกค้าก็ หายไปหน่อยอย่างละนะครับ นี่นี่นี่ดูดิทำสดทำสดๆร้อนๆเลยนะครับ เราเจอ เจอช่างนัดในตำนานได้ลูกสูบนัดจำได้ปะ เคยเห็นปะ ใช่เหรอดิ ไอพี่นัทในตำนานเนี่ยโอ้โห เออมาทำอะไรพอพอพอแค่นั้นมาแล้ว เดี๋ยวสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าด้วยครับ พี่ตูนครับตอนนี้เป็นที่ทำอะไรครับพี่
อันนี้ก็เป็นโซนพวก pcx ตอนนี้ pcx รถมันเยอะแล้วมันสามรุ่นแล้วไง
อ๋อโซนโซนติดตั้งใช่ไหมครับนี่คือทีมช่างใช่ไหม
pcx ก็มีสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ดแล้วสามรุ่น
พี่ เอ้ยพี่คนนี้หน้าตาคุ้นเนี่ยเจ้าพ่อป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ป่ะเนี่ยโอ้โหนี่ไงนี่นี่เนี่ย
สายโอนสายโอนสายโอน
สาย โอนไวนะพี่โอนไวนะนี่ใครเห็นนี่เพื่อนใน
ใช่โอนไว
Facebook รู้จักพี่เขาดีอยู่แล้วนี่ ดังใน Facebook อยู่นะ
เสียตีโอนไว
เสียตีโอนไวนะครับนี่อ่า น้องๆอยู่ดูดูอยู่บ้านนะลืมส่งเลขบัญชีมานะเดี๋ยวให้พี่ตีโอนให้ครับไปแล้วพี่ตีไปแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังทำใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้เนี่ยนู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็ล้อก็มีนะ โอ้ฝั่งนี้ของเยอะ
พวกมีพวกล้อพวกยางชุดสีอะไรเงี้ย
โอ้โหล้อโคตรเยอะเลยเมื่อก่อนพี่ตูนก็ทำ pcx เยอะใช่ไหม
เยอะเยอะตอนนี้เยอะกว่าแต่ก่อนอีกเพราะมันมีสามรุ่นแล้วไง
ปัจจุบันก็ทำเยอะใช่ไหม โอ้โห pcx มาใหม่อะไรวะ
มันมีสามโฉมแล้วไง
โอ้โห สุดสุดยอดครับโอ้โห ก็ประมาณนี้พี่ตูน
นี่ข้างในก็จะมีบริการหลายอย่าง
อ๋อเออแต่ที่นี่ดีนะเห็นมีแอดมินคอยดูแลทุกทุกที่นะคอยตอบแชทตอบอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้แอดมินตรงนี้หายไปไหนแล้วเนี่ย
แอดมินนะแอดมินแอบแล้วครับโอเคพี่ตูนก็
โอเค
นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะหาของแต่งรถไม่ว่าเป็นพวก big scooter นะหรือว่าถ้าใครสนใจเอางี้แล้วกันนะครับก็ลองมาติดต่อสอบถามพี่ตูนได้แล้วก็
ครับผม
ปรึกษาเรื่องการแต่งรถหรือว่าอยาก
ติดต่อมาในเพจก็จะมีแอดมิน ที่สวยบ้างไม่สวยบ้างดูแลตอบลูกค้าให้หรือจะโทรมาหาพี่เองเลยก็ได้
คอยตอบใช่ไหม อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องแพนดูหน่อย
เป็นกันเองสู้ทุกราคา
นะโอเค สู้ลูกค้านะ
เงินมาปัญหาหมด
อ่ะมาได้เลยนะครับร้านพี่ตูนสุทธิสารนะครับบอกให้ว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมการันตีให้แล้วก็คือสุดอยู่แล้วครับในรุ่นนะโอเคนะครับวันนี้ก็เราขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะขอบคุณพี่ตูนมากๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะมาถ่ายใหม่นะครับขอบคุณพี่ตูนครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับ นี่เดี๋ยวเรามารู้จักเสี่ยตีดีกว่านะครับพี่สวัสดีเสี่ยตีครับ
ครับ ครับพี่ ครับ
ทำไมสัมภาษณ์หน่อยนะวันนี้เอาแบบเรียวๆเลย
ครับ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าพี่เสี่ยตีโอนไว
ผมเน้นโอนพี่
เน้นโอนใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยให้กับมือ
เหรอ
ใช่พี่
อ๋อเน้นโอนเลยนะ
เน้นโอนอย่างเดียวพี่
ถูกใจที่โอนอย่างเดียวเลย
โอนเลยปุ๊บเลยพี่
นี่ข้างหลังใครน้องชายเหรอ
อ่ะอันนี้อันนี้คนเล็กครับพี่คนนิ่ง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 
คนเล็กอ๋อ อ๋อคนนิ่งใช่ไหมโอ้นี่นะ
ใช่พี่คนนิ่งคนนิ่ง
นี่ อ่ะหลายๆคนเผื่อไม่รู้ว่า เห็นมาเวลามาร้านตูนทีไรเนี่ย
<laughs>
อาจจะเห็นรู้จักเขาเยอะนะครับแต่ไม่กล้าถามอ่ะวันนี้ผมถามให้เลย เสี่ยตีเป็นอะไรกับร้านตูนครับ
ผมเป็นน้องชายคนเล็กพี่ตูนครับ
อ๋อพี่ตูนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ถึงว่าความหล่อไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับนี่อย่าลืมนะครับฝากพี่ตีด้วยเสี่ยตีนะครับ
ครับ และ ครับครับพี่
เสี่ยตีโอนไวนะครับน้องๆคนไหนที่ตอนนี้โควิดไม่มีงานทำก็มาเลยมาเลย
<laughs> ส่งเลขบัญชีมาเลยพี่
ส่งเลขบัญชีมาเลยนะครับ
ไม่เกินสามสิบวิพี่
สามสิบวิใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอ้ยใครมีวะ เนี่ยนะ
<laughs>
นะการันตีการันตีขอให้ถูกใจนะฮะโอนไวแล้วกันโอเคเสี่ยตีขอบคุณครับผมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ